นึ่งปลาส้มใส่ผักหลายๆอย่างกินกับแจ่วพริกขั่วปลาร้าค่ะ เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดรองเนาะค่ะ เอาปลาวาง เอาผักที่เราต้องการจะนึ่งใส่ลงไปค่ะ มื้อนี้ก็จะมีมะเขือบรอกโคลี ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ ฟักทอง ผักอันใดสุกยากเราก็ใส่ไปก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ ตั้งทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ ผักกับปลานี่จะสุกบ่ยากเนาะ ครบ 5 นาที เราก็มาเอาผักที่มันสุกไวใส่ไปทีหลังค่ะ ปิดทั้งโตปลาไปเลยก็จะมีผักบุ้ง ผักกาด ผักกาดขาวเนาะค่ะ ปิดฝาหม้อ แล้วก็นึ่งต่อไปอีก 5 นาทีค่ะ ใช้เวลา 10 นาทีก็จะได้นึ่งปลาแซ่บๆแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทั้งผักทั้งปลาสุกดีแล้วเนาะ ก็มาตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ ปลาส้มนี่เราสิเอาไปทอด ก็จะได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่งเนาะค่ะ เปรี้ยวแล้วก็กลิ่นหอม แต่ถ้าเราเอามานึ่งเนี่ย กินกับผักหลายๆอย่างก็จะแซ่บอีกแบบหนึ่งค่ะ ความเปรี้ยวยังมีอยู่ แต่ว่าหอมจากการถูกน้ำมันนี่ก็จะบ่ค่อยมีเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการจัดจาน ต่อไปก็จะเป็นการตำแจ่วนะพี่น้อง คั่วพริก กระเทียม หอมแดง แล้วก็มะเขือเทศค่ะ คั่วใส่กัน ปิดฝาหม้อทิ้งไว้พี่น้อง ประมาณ 2 นาทีเนาะค่ะ แล้วเราก็มากลับ เกลี่ยกลับไปกลับมา ปิดฝาหม้ออีกรอบประมาณ 2 นาทีพี่น้อง คั่วเนาะค่ะ คั่วสักพักหนึ่งแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ บ่จำเป็นต้องคั่วดนเนาะค่ะ แป๊บเดียวก็จะได้พริกที่เราคั่วสุกแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไปโขลกไปตำพี่น้อง โขลกทุกอย่างใส่กันค่ะ หลังจากโขลกแตกแล้วนี่เราก็ค่อยมาปรุงรส ตำแจ่วแบบอีสานน่ะบ่ยากเนาะค่ะ ปรุงบ่กี่อย่าง ใส่ผงนัวลงไป ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยปลาร้าค่ะ ปรุงแค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้อง โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้แล้ว ใช้เวลาบ่โดนสำหรับการตำแจ่วพริกขั่วปลาร้าเนาะค่ะ กินกับนึ่งปลาใส่ผักหลายๆ อย่าง เข้ากันคักพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งนัวค่ะ กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยฮ้อนๆ เข้ากันคัก